อ่า อ่าอย่างนี้อ่า อ่าผมจะให้ ผู้ชมนะครับเลือกผู้ผู้ชมเลือกไพ่ใบนี้นะครับใบนี้คือสี่ ดอกจิกนะครับสี่ดอกจิกนะครับเลือกไป หงายไว้ตรงนี้เลยโอเคอันนี้ก็มาซับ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 แล้วก็ วางทับไปตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นแซนด์วิชนะครับมันจะเป็นแซนด์วิช มันจะเป็น prediction แซนด์วิชนะครับเออนี่นี่นี่มันแซนด์วิชอยู่นะครับดูนะ เมื่อกี้นี้ผู้ชมเลือกเบอร์สี่ไปใช่ไหมตอนนี้มันจะมีไพ่สองใบที่แซนด์วิชอยู่นะครับโอเคเอออ่ะไพ่นี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วดูนะครับ นี่มันแซนด์วิชอยู่นี่นะ อ่านี่ prediction prediction คือตัวนี้ผม prediction ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามาดูนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมเออนี่นี่นี่เลขสี่นี่ prediction เห็นไหมมันตรงกันมาเลย